สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มโอริโอ
จะมาทำกิจกรรม อะไรในดิน
เชิญรับชม รับฟังได้เลยครับ
เอ๊ะ เจออะไรเหรอ เจอไส้เดือน โอ้
แล้วในดินมีไส้เดือนด้วยเหรอ
นึกว่าในดินจะมีแค่ดินนะ
ใช่ ใช่ นึกว่าในดินจะมีแค่ดินกับก้อนหินซะอีก
แสดงว่าในดินไม่ได้มีแค่ดินสินะ
ในดินมีดินกับก้อนหินแล้วจะมีอะไรอีกบ้างนะ
เราไปสืบเสาะหากันเลย ไป
คำถามที่ต้องการสืบเสาะ ในดินมีดินกับก้อนหินแล้วจะมีอะไรอีกบ้างนะ
สมมุติฐานในดินมีหลายองค์ประกอบ ไม่ได้มีแค่ดินและก้อนหิน ยังมีสัตว์ ราก ต้นไม้ แมลง และมูลสัตว์อีกด้วย เรามาดูอุปกรณ์ที่ใช้กันครับ
ช้อนสองคัน บีกเกอร์ 600 มิลลิลิตร หนึ่งใบ
กระถางใส่ดินหนึ่งใบ
แท่งแก้วคนหนึ่งชิ้น
แว่นขยายสองอัน เหยือกใส่น้ำสะอาด
เราไปตักดินกันเลย ไป ใส่น้ำในบีกเกอร์ 400 มิลลิลิตร
400 มิลลิลิตร
ใส่ดิน 5 ช้อนลงในน้ำที่เตรียมไว้ ต่อไปคนด้วยแท่งแก้วคน
ไปคนด้วยแท่งแก้วคน
ใช้แว่นขยายส่องดูสิ่งต่างๆ เจอรากเราเจอก้อนหิน
มด เราเจอมด
หญ้าแห้งอะโฟโต้
รากพืชเราเจอรากพืช
ก็หญ้าไง ผลการทดลอง
ผลการทดลอง
เจอไส้เดือนหนึ่งตัว ใบหญ้าสามใบ
เจอมด5ตัว
ก้อนหินจำนวน3ก้อน กิ่งไม้1กิ่ง
มูลสัตว์จำนวน1ก้อน รากพืชจำนวน2ชิ้น
สรุปผลการทดลองในดินไม่ได้มีแค่ เนื้อดินหรือก้อนหินแต่ยังมีส่วนประกอบของพืชและสิ่งมีชีวิตต่างๆ
ไม่ว่าจะเป็นซากรากพืช เศษใบไม้แห้ง กิ่งไม้ ไส้เดือน มด รวมถึงมูลสัตว์และซากสัตว์ต่างๆอีกด้วย ประโยชน์ที่ได้รับทำให้ทราบว่าส่วนประกอบต่างๆในดินมีประโยชน์ที่สำคัญในการเจริญเติบโตของพืชและส่งผลต่อการมีชีวิตของสิ่งมีชีวิตอื่นๆอีกด้วย
เห็นไหมในดินไม่ได้มีแค่ดินจริงๆด้วย
ใช่ใช่ในดินไม่ได้มีแค่ดินจริงๆด้วย มีหลายอย่างเลย
ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ขอบ